เนื้อของเขาจะมาหม้อไฟอย่างเดียวนะครับผมนะครับก็จะ
พี่กินไม่รอหนูอีกแหละ
เอาตัวนะเบสชีวิตมึงควรอยู่คนเดียว
งานนี้มีนักร้องดังมาเลี้ยงโอมากาเสะเบส แต่งานนี้ช็อต feel แบบสุดๆ ล่าสุดสาวเบสรักวนีคำสิงห์ได้ถูกนักร้องชื่อดัง ซึ่งใครเห็นก็ต้องทราบเลยว่าเป็นใครมาเลี้ยงโอมากาเสะสาวเบสถึงที่ ซึ่งหนุ่มคนนั้นก็ไม่ใช่หนุ่มคนไหน แต่เป็นหนุ่มเปิ้ลปทุมราช โดยต้องบอกเลยว่างานนี้ นอกจากจะมาถ่ายคลิปวิดีโอให้กับหนุ่มเบิ้ลแล้ว สาวเบสเองก็ยังได้มารับประทานโอมากาเสะด้วยกัน แต่ต้องบอกเลยว่างานนี้ดูไม่หวานสักนิด แต่สุดท้ายก็จบด้วยหวาน เพราะระหว่างที่สาวเบสบอกให้หนุ่มเบิ้ลรอสาวเบสกินโอมากาเสะให้หมดพร้อมๆกันในแต่ละเมนู แต่หนุ่มเบิ้ลกลับบอกว่าขอให้เบสอยู่คนเดียวไปก่อน กินไปก่อน อยู่ห่างกันไปก่อน และพูดอย่างนั้นซ้ำๆทำเอางานนี้สาวเบสถึงกับแชร์คลิปวิดีโอนี้มา พร้อมกับระบุข้อความว่าตีกันทั้งคลิป สุดท้ายก็รอเห็นมะ แน่นอนค่ะว่าถึงหนุ่มเบิ้ลจะปากร้ายว่าสาวเบสไปมาจนทำเอาแฟนคลับเกือบจะโกรธแล้ว แต่สุดท้ายก็กลับลำทัน และกินรอสาวเบสจนได้นั่นเองค่ะ แหมแหมแหมหนุ่มเบิ้ลขาจะมาพูดปากไม่ตรงกับใจแบบนี้ก็ไม่ได้นะคะ ระวังสาวเบสของเราจะเสียใจเอานะคะเนี่ย ถึงขั้นมาเลี้ยงโอมากาเสะจะมาบอกให้สาวเบสกินคนเดียวยังไงไหวคะ และต้องยอมรับจริงๆค่ะว่าสาวเบสเวลาอยู่กับใครก็ดูน่ารักสดใสกันทุกคนจริงๆค่ะ จนทำเอางานนี้มีความสุขเวลาที่เห็นสาวเบสได้อยู่กับหนุ่มๆจริงๆ เพราะสาวเบสเนี่ยเขาสามารถดึงดูดหนุ่มๆให้มาตกหลุมรักได้อย่างง่ายดายเสมอ ก็ด้วยความน่ารักสดใสของสาวเบสนั่นเอง ขอให้สาวเบสมีความสุขกับการกินแบบนี้ตลอดไปนะคะ ขอขอบคุณเบสรักวนีคำสิงห์และเบิ้ลปทุมราช ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ